พ่อพ่อพ่อ
ฮะ
โอ๊ตจะไปโรงเรียนแล้วนะ ขอตังค์หน่อยวันนี้จะไปสอบโควต้า
เอาเท่าไหร่ลูก
พันหนึ่งอ่ะ
โหพันเชียวเหรอลูก
เอาถ้าพ่อไม่ให้ก็ไม่สอบอ่ะ
เอาเอ้ยลูกลูกอ่ะ หนึ่งพันบาท
เร็วเร็ว ดิ นี่เฮีย
ลูก ดูลูกพ่อสิ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ขับรถเร็วอีก
เฮ้ย ซี บี เฮ้ยไม่ใช่ ซี บี นี่หว่าคาวาซากิไหมคาวาซากิหกร้อยห้าสิบใช่ไหมสี่สูบอะเออ
กูเห็นไอ้โอ๊ตมันบ่นอยากได้รถใหม่ว่ะใกล้วันเกิดมันแล้วด้วยนะ
เออ กูก็ได้ยินว่ะ
เออเรียกมาดูดิ เรียกมาดูไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ตมา มานั่งนี่เลย
อะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถอะรถอะเห็นมึงบอกอยากได้อะใกล้วันเกิดมึงแล้วบอกพ่อมึงซื้อเลย
รถว่ะรถใหม่
เออกูก็ว่างั้นว่ะ
แรงนะเว้ยคันเนี้ย
โอ้สองสามแสนเองผลข้างพ่อไม่ร่วงหรอก
เดี๋ยวกูจะลองขอพ่อกูวันซื้อวันเกิดก็ได้
เฮ้ยแรงนะเว้ย
ห้องซื้อเลย
แบ่งกันขับด้วย
เออได้มาแบ่งพวกกูขับ
มาแบ่งว่ากูขับด้วยกูยกหน้าเลย เฮ้ยนี่ซื้อซื้อแม็กนี่ใส่ด้วยเนี่ยไหมไหม
พ่อโอ๊ตอยากได้รถใหม่อ่ะ
รถคันนี้ก็ดีอยู่แล้วลูก ซื้อใหม่ทำไม
ก็โอ๊ตอยากได้อ่ะ
เท่าไหร่ล่ะ
แสนห้า
แพงไปลูก เพราะว่าใช้คันเดิมดีกว่า
ก็อีก ก็อีกสองวันมันเกิดโอ๊ตแล้วนะ ขอเป็นของขวัญวันเกิดไม่ได้เหรอ
แสนห้ามันเกินตัวลูก
โอ้เอาก็ได้
เชื่อพ่อ โอ๊ตพาพ่อไปซื้อของหน่อยลูก โอ๊ตโอ๊ตพาพ่อไปซื้อของหน่อยลูก
พ่อเร็วๆดิ
โอ๊ตเพราะว่าลูกจอดรถก่อนได้ไหมลูกขับเร็วมาอันตรายนะลูก เอาหมวกกันน็อกพ่อไปใส่ป่ะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตระวังโอ๊ตระวัง
พ่อ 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 ขอโทษ พ่อ พ่อ
มีของมาส่งครับ เชิญเซ็นรับของตรงนี้นะครับ ของอยู่ที่นั่นเลยครับ สนใจรุ่นนี้เหรอครับ
อ๋อครับพอดีจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกนะครับ
รุ่นนี้ดีเลยนะครับเราสั่งตรงเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น อุปกรณ์ทุกชิ้นนี่ของแท้ครับ
ครับ เอ่อ ราคาประมาณหลักเท่าไหร่ครับ
ราคาตกอยู่แสนห้าครับ
แสนห้าครับ ลดไม่ได้เลย
คงจะลดไม่ได้นะครับเรามีแต่ของแท้ทั้งคันครับ
ครับ งั้นเอาคันนี้แหละครับ
งั้น ช่วยเซ็นตรงนี้นะครับ
ครับช่วยไปส่งเอ่อ วันที่สองนะครับสองเดือนหน้าครับ ส่งประมาณตอนเช้าครับ ตอนเช้าแปดเก้าโมง ครับ
โอเคครับแล้วทางร้านจะจัดการให้ครับ
ครับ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 
พ่อ ขอโทษ พ่อ
นานแค่ไหนเธอจะมีฉัน